มาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีบ้างนะคะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจในจังหวัดเชียงรายนะคะในการติดตามการแก้ปัญหายาเสพติดท่ามกลางการต้อนรับจากประชาชนอย่างอบอุ่นทีเดียวค่ะ โดยชาวเขาเผ่าต่างๆนะคะในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายที่มารอต้อนรับพร้อมกับมอบดอกไม้รวมไปถึงชูป้ายต้อนรับก็ทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะถึงกับน้ำตาคลอเลยทีเดียวพร้อมกับยกมือไหว้ขอบคุณประชาชนขณะที่มวลชนบางคนถึงกับร่ำไห้เข้าสวมกอดนายกรัฐมนตรีเพื่อให้กำลังใจปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางด้วยเครื่องบินกองทัพอากาศจากกองบัญชาการกองทัพอากาศถึงท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะก็มีภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปการเดินทางไปครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรีค่ะก็เดินทางไปพร้อมด้วยนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการหลังจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเพื่อติดตามการแก้ปัญหาการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนพร้อมกับได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่สกัดกั้นการลำเลียงตามบริเวณแนวชายแดนรอยต่อประเทศเพื่อนบ้านก่อนที่จะเดินทางไปประชุมติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษและการค้าชายแดนค่ะ ไปดูเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะสำหรับนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการจัดกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทีเดียวภารกิจวันนี้ของนายกรัฐมนตรีค่ะก็มีกำหนดประชุมติดตามความคืบหน้าการแก้ปัญหาหมอกควันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ